แทบจะไม่ใช่ที่พักแต่เป็นเหมือนอาณาจักรแล้วค่ะ รีสอร์ทเขาใหญ่สไตล์ยุโรปที่มีทั้งกิจกรรมขี่ม้า ขับรถไฟฟ้าคลาสสิกฉายหนัง outdoor จอใหญ่ มีครบทั้งร้านอาหารและคาเฟ่แบบไม่ต้องออกไปไหนเลย วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่แรนโชชานวีรีสอร์ทเขาใหญ่แอนด์คันทรีคลับมาถึงก็เช็คอินที่ reception รับ welcome drink แล้วเดี๋ยวตามไปดูห้องพักกันค่ะ ห้องที่เราพักคือ pool villa two bedroom ได้วิลล่าทั้งหลังพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวสุดจึ้งภายในจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอน มีห้องเตียงคู่และเตียง king size นะคะ ตกแต่งสวยสไตล์ยุโรปห้องตรงกลางจะมีโต๊ะทานอาหารและเคาน์เตอร์บาร์พร้อมโซฟานั่งดูหนังแบบชิลๆไฮไลท์คือโซนสระว่ายน้ำส่วนตัว มีมุมนั่งเล่นทำคอนเทนต์สวยๆ พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีมุมกระจกใสไว้ทำคอนเทนต์ชิคๆนอกจากนี้สระว่ายน้ำตรงพื้นที่ส่วนกลางก็สวยมากๆค่ะ background ด้านหลังสไตล์ยุโรปตัดกับน้ำสีฟ้า ถ่ายรูปออกมาสวยเลยแล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมขี่ม้า ที่มีครูฝึกคอยสอนอย่างใกล้ชิดหรือจะเป็นกิจกรรมขับรถไฟฟ้าคลาสสิกขับชมวิวรอบๆรีสอร์ทคือสวยมาก มื้อเย็นก็ไม่ต้องออกไปไหน เราฝากท้องไว้ที่ร้านเทสโซเนียร้านอาหารสไตล์ยุโรปตั้งอยู่ในรีสอร์ทบรรยากาศดีและที่สำคัญอาหารอร่อยเลยค่ะ จากนั้นก็มานั่งดูหนังเพลินๆที่พิมานเทอร์เรสนะคะ ในส่วนมื้อเช้าก็มีบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์มีทั้งอาหารไทยและสไตล์ยุโรปครบมากค่ะ ใครกำลังมองหาที่พักเขาใหญ่บรรยากาศดี มีกิจกรรมครบตอบโจทย์ทุกอย่าง ต้องปักหมุดมาที่นี่แล้วค่ะแรนโชชานวีรีสอร์ทเขาใหญ่แอนด์คันทรีคลับ